รถจักรดีเซลไฟฟ้า Hitachi หกสองเก้า ไม่ได้มาดูตอนเคลื่อนย้าย แต่ว่า อย่างน้อยๆก็มาถึงที่นี่ก็น่ามาดูสักหน่อย เออแต่ยังสวยอยู่ นี่ผ่านมากี่เดือนละ หลายเดือนละ สนิมเริ่มขึ้นแล้วนะ แต่ว่า ก็ยังสวยอยู่อะ วันนี้ทุ่งสง อืม ไม่มีอะไรให้ดูอะ ขี้เกียจรีวิวด้วย เพราะว่า มาเยี่ยมญาติหน่อย ก็ไหนๆก็มาแล้ว Hitachi หกสองเก้า กับบพห หนึ่งห้าศูนย์สี่ หนึ่งห้าศูนย์สี่สี่ เออ สวยดี สวยดี รถไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ไม่มี ไม่น่ามีอ่ะ อันนี้รถลานหินนี่ว่ะ เฮ้ย ใช่เปล่าวะ โอ้ รถลานหิน เออ รถล้างหิน เออ เราพูดอย่างนั้นรถล้างหิน เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วดูสักหน่อย รถล้างหิน ใช่ปะ ใช่ละ ชัดเลย โอ้ย เจอของหายากเฉยที่ทุ่งสง เอ้ย อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย อ๋อ เป็นริ้วที่ทำไอ้นี่จากสายเหนือ เป็นรถ เชี่ย จี อี ติดเครื่อง สุดยอด เสียดาย ไม่ได้เอาไมค์มา ไม่ได้เอากล้องมา นี่ใช้กล้องมือถือถ่าย เป็นรอบลน ใช่ละ บลน หมายเลขหนึ่ง ชัดเลย โคตรสุด เจ็ดเก้ นานๆได้เห็นที อู้ อันนี้เป็นหมอนเหล็กของรฟทเขา เราเรามี <laughs> เราเราเจอของดีเฉย เอ้ย ลงใต้เจอของดีเฉยเว้ย เป็นบลนหมายเลขหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ เนมเพจ หนึ่งเก้าแปดสาม มีเนมเพจด้วยอะ ไอ้ยะ สุดยอด คลิปนี้ไม่ตัดต่อเพราะว่าไม่ไม่ได้ ถ่ายแล้วลงเลยดีกว่า คลิปนี้ไม่ตัดต่อนะจ๊ะ พี่น้อง เอ้ย คลาสสิก ยังเป็นหมอนไม้อยู่เลย อันนี้รถรางหิน ฝั่ง นี้ เห็นเขาบอกว่าวิ่งได้ห้าสิบห้า แต่ล้างล้างช้ากับ ขอต่อ ข้างต่ำ ไม่ทราบหมายเลข โอ้ จอดอยู่ที่ทุ่งสงเองเลย เฮ้ย นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย จี อี สตาร์ทเครื่อง เดี๋ยว เอา จี อี สักหน่อย อันนี้ก็รถรางหินอีกฝั่งนึง เอาแบบไม่รู้รายละเอียด เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่อธิบายเพราะว่า อธิบายผิดแล้วเป็นเรื่อง ไม่อยากเป็นเรื่อง มันจะมีหัวเก่าด้วย เอ้ยก็ดีอยู่ มาทุ่งสงเจออะไรดีๆเพราะฉะนั้นแล้วอาทิตย์นี้ไม่ลงคลิปรถไฟสักอย่างเดี๋ยวลงคลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็ไปละ อืมมาเจอของแปลกของหายากอะที่ทุ่งสงนะจ๊ะ ถ้ารู้มันมาลาลีก็จะอาจจะดักแต่ว่า เราไม่รู้วงในอะ โอเคแค่นี้ละไป เดี๋ยว อาจจะมีทำเสียงคลิป จี อี เค แล้วกัน ถ้าเกิดเขายังไม่ออกตัวนะ โอเคแค่นี้ละบาย